สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ FactoriPro Podcast ครับผม พื้นที่อัปเดตเทคโนโลยีในโรงงานที่จะช่วยคุณทำงานได้อย่างมืออาชีพ กับผมโปรจาก FactoriPro ครับ ในโรงงานของเรา มอเตอร์ไฟฟ้าคือกล้ามเนื้อที่ขับเคลื่อนทุกอย่างใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นสายพานลำเลียง ปั๊มน้ำ หรือพัดลมระบายอากาศ แต่เคยสังเกตไหมครับ ว่ามอเตอร์ส่วนใหญ่ที่ต่อตรงจากเบรกเกอร์ มันทำงานเหมือนสวิตช์ไฟ คือมีแค่เปิดที่ความเร็ว 100%กับปิดเท่านั้น มันก็เหมือนการขับรถยนต์ที่มีแค่คันเร่งจมมิดกับดับเครื่องครับ ซึ่งในความเป็นจริง เราไม่ได้ต้องการความเร็วสูงสุดตลอดเวลาใช่ไหมครับ และนี่คือที่มาของพระเอกที่เราจะคุยกันในวันนี้ Inverter หรือที่เรียกกันเต็มๆว่า VFD อุปกรณ์วิเศษที่ทำหน้าที่เป็นคันเร่งให้กับมอเตอร์ครับ แต่คำถามสำคัญก็คือ Inverter ในโรงงาน เราจะเปลี่ยนรอบมอเตอร์ยังไง ให้เหมาะสมกับงานที่สุด วันนี้เราจะมาเจาะลึก 3 พารามิเตอร์สำคัญ ที่จะเปลี่ยนคุณให้สามารถจูน Inverter ได้อย่างมือโปร เพื่อให้ประหยัดพลังงานสูงสุด และยืดอายุการใช้งานเครื่องจักรครับ ก่อนอื่น หลักการทำงานของ Inverter ง่ายนิดเดียวครับ มันคือ dimmer หรี่ไฟเวอร์ชั่นสำหรับมอเตอร์ มันจะเข้าไปควบคุมความถี่ของไฟฟ้า หน่วยเป็นเฮิร์ตซ์หรือ Hz ที่ป้อนให้กับมอเตอร์ครับ ความถี่สูงขึ้น เช่น 50 เฮิร์ตซ์ มอเตอร์หมุนเร็วขึ้น ความถี่ต่ำลง เช่น 25 เฮิร์ตซ์ มอเตอร์หมุนช้าลง ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ แต่การจะตั้งค่าให้เหมาะสม มันไม่ใช่แค่การปรับความถี่ขึ้นขึ้นลงลง มันคือการตั้งค่าพฤติกรรมของมอเตอร์ ซึ่งมี 3 ค่าหลักๆ ที่คุณต้องรู้จักครับ พารามิเตอร์ที่ 1 ความเร็วใช้งาน หรือ Set Point Frequency Hertz นี่คือความเร็วหลักที่มอเตอร์จะทำงานเป็นส่วนใหญ่ครับ การหาค่าที่เหมาะสมคือหัวใจของการประหยัดพลังงาน วิธีการหาต้องดูที่ความต้องการของกระบวนการผลิตเป็นหลักครับ เช่น สายพานลำเลียง เราต้องการให้ของวิ่งเร็วแค่ไหน ถึงจะทันกระบวนการต่อไป ไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วสุดตลอดเวลา การลดความเร็วลงเหลือ 70-80%อาจจะยังทำงานได้ทัน แถมยังประหยัดพลังงานได้มหาศาลเลยทีเดียว พัดลมระบายอากาศ ในช่วงที่อากาศไม่ร้อนมาก เราจำเป็นต้องเปิดพัดลมแรง 100%ไหม การลดความเร็วพัดลมลงแค่ 20%สามารถประหยัดพลังงานได้เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เป้าหมายก็คือ การหาจุดสมดุล หรือ sweet spot ที่ความเร็วต่ำที่สุด ที่กระบวนการผลิตยังทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ พารามิเตอร์ที่ 2 เวลาในการเร่งความเร็ว หรือ Accel Time Accel Time นี่คือค่าที่กำหนดว่ามอเตอร์จะใช้เวลาเท่าไหร่ ในการไต่ระดับจากศูนย์ไปถึงความเร็วใช้งานที่เราตั้งไว้ ถ้าตั้งค่านี้น้อยเกินไป เร่งเร็วเกินไป เกิดกระแสกระชากสูง หรือ inrush current เหมือนเราออกรถกระชากครับ มอเตอร์จะดึงกระแสสูงมากในชั่วขณะ อาจทำให้เบรกเกอร์ทริปได้ เกิด mechanical shock สร้างแรงกระชากอย่างรุนแรงกับระบบกลไกทั้งหมด อาจทำให้สายพานลื่น ข้อต่อเพลาเสียหาย หรือสินค้าบนสายพานล้มระเนระนาดด้วยได้เลยทีเดียว ถ้าตั้งค่านี้มากเกินไป เร่งช้าเกินไป เสียเวลาโดยใช่เหตุ กว่าจะถึงความเร็วที่ต้องการ อาจจะช้าไปสำหรับกระบวนการผลิต แรงบิดตอนสตาร์ทอาจจะไม่พอสำหรับโหลดหนักๆ เช่น เครื่องโม่ หรือสายพานที่บรรทุกของหนัก การเร่งช้าไป อาจทำให้มอเตอร์ไม่มีแรงพอที่จะเริ่มหมุนได้ เทคนิคการเลือก โหลดหนักเร่งนาน โหลดเบาเร่งไวครับ สายพานหนักๆ ควรตั้งเวลาเร่งไว้ 5-10 วินาที แต่ถ้าเป็นพัดลมตัวเล็กๆ อาจจะตั้งแค่ 2-3 วินาทีก็เพียงพอแล้ว พารามิเตอร์ที่ 3 เวลาในการลดความเร็ว หรือ Decel Time Decel Time นี่คือค่าที่กำหนดว่ามอเตอร์จะใช้เวลาเท่าไหร่ ในการลดความเร็วจากความเร็วใช้งาน ลงมาจนถึงศูนย์หรือหยุดหมุน ถ้าตั้งค่านี้น้อยเกินไป เบรกเร็วเกินไป เกิดแรงดันย้อนกลับ หรือ regenerative voltage นี่คือปัญหาที่เจอบ่อยที่สุดครับ เมื่อเราสั่งให้มอเตอร์ที่กำลังหมุนเร็วๆ หยุดกระทันหัน ตัวมอเตอร์จะกลายเป็นไดนาโมชั่วขณะ แล้วปั่นไฟย้อนกลับเข้ามาที่ Inverter ครับ ซึ่งจะทำให้ Inverter ตัดการทำงานแล้วขึ้นฟ้องว่า over voltage ซึ่งถ้าจะเบรกเร็วๆ จริง ๆ ต้องติดตั้งอุปกรณ์เสริมที่เรียกว่า braking resistor เกิดแรงกระชากตอนหยุด เหมือนการเบรกรถหัวทิ่มครับ สร้างความเสียหายกับระบบกลไกได้เช่นกัน ถ้าตั้งค่านี้มากเกินไป เบรกช้าเกินไป อันตรายในเครื่องจักรบางชนิดที่ต้องการการหยุดที่แม่นยำเพื่อความปลอดภัย การตั้งเวลาหยุดนานไป อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เสียเวลาอาจจะหยุดไม่ทันสำหรับรอบการทำงานต่อไป เทคนิคการเลือก โหลดที่มีแรงเฉื่อยสูง ต้องหยุดนาน เช่น ลูกกรงขนาดใหญ่ หรือพัดลม blower ที่มีใบพัดหนักๆ ควรตั้งเวลาให้ค่อยๆ หยุด เช่น 10-20 วินาที เพื่อให้มันค่อยๆ สลายพลังงานออกไป แต่ถ้าเป็นปั๊มน้ำที่ไม่มีแรงเฉื่อยมากนัก ก็สามารถตั้งให้หยุดเร็วขึ้นได้ มาถึงบทสรุปกันครับ การปรับ Inverter ให้เหมาะสม ไม่ใช่แค่การปรับความเร็ว แต่เป็นการจูนพฤติกรรมของมอเตอร์ให้สอดคล้องกับโหลด และกระบวนการผลิต โดยใช้ 3 ค่าหลักคือ ความเร็วใช้งาน เวลาเร่ง และเวลาหยุดครับ การสละเวลาจูนค่าเหล่านี้ให้เหมาะสมในตอนแรก อาจจะดูยุ่งยาก แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมา ทั้งการประหยัดพลังงาน การลดการสึกหรอของเครื่องจักร และการควบคุมกระบวนการผลิตที่ดีขึ้นนั้น คุ้มค่าอย่างมหาศาลในระยะยาวแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ผมโปรจาก FactoriPro ก็หวังว่าเคล็ดลับนี้จะช่วยให้ทุกท่านสามารถใช้งาน Inverter ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆ แบบนี้ ก็อย่าลืมฝากติดตามและกดถูกใจ FactoriPro ของเราด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ